ที่โรงเรียนบ้านท่าแลหลา ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายสักกระกปิลการ ผู้ราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดสตูลบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมจัดกิจกรรมให้บริการประชาชน มีการมอบพันธุ์สัตว์น้ำ มอบพันธุ์พืช และให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และการจัดหาจัดจ้างแรงงาน ในด้านการแพทย์และการสาธารณสุข มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ประจำจังหวัดสตูล ไปให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทางทันตกรรม ตลอดจนให้คำแนะนำการดูแลปัญหาด้านสุขภาพ เช่น มะเร็งเต้านมแก่ประชาชนในพื้นที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อสนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและอย่างมีประสิทธิภาพ